ฮะ นี่น่ะเหรอวะ หนังหมื่นล้านเยนในญี่ปุ่นน่ะ ถ้าเทนกิโนโกะคลอดมาก่อนคิมิโนะนาวะเนี่ยคนจะไปดูเรื่องนี้กันเยอะขนาดนี้ไหมครับ ก็ไม่แปลกหรอกครับ ที่คนดูอย่างเราเราจะคาดหวังว่าจะได้รับประสบการณ์น้ำแตกอาบสองแก้มน้องนาง แบบที่ Your Name เคยทำให้คุณได้รู้สึกกับเทนกิโนโกะรอบนี้ในปี สองพันสิบเก้า ผลงานชิ้นใหม่ของ ท่านมาโคโตะชินไคนะฮะ ตอนดูมันก็มีความสุขอยู่หรอกนะ แต่พอเดินออกจากโรงมา แล้วผมรู้สึกเหมือนโดนสตันแวนเข้าไป สิบห้า วินาที มันแบบ เฮ้ย เมื่อเมื่อกี้กูดูอะไรไปวะ เฮ้ย คือมันรู้สึกผิดหวังที่ตอนก่อนเข้าโรง เราคาดหวังว่าจะได้รับความรู้สึก แบบหนึ่ง แต่พอดูจบปุ๊บแล้ว เรากลับมาตระหนักได้ว่าเรากลับได้รับความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง พอนั่งนั่งคิดไปสัก สิบห้า นาทีเนี่ยมันก็ทำให้ผม เกิดความคิดบางอย่างขึ้นมาประมาณว่า ฮะ นี่น่ะเหรอวะ หนังหมื่นล้านเยนในญี่ปุ่นน่ะ ใช่เหรอ เรื่องนี้มันได้รับการเข้าชิงรางวัลสาขาต่างประเทศ จริงๆเหรอ เพราะเหตุใดทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยแห่ไปดูเรื่องนี้กันครับ เพราะเหตุใด เพราะเหตุใด เพราะว่า เพราะว่ามันมีอิทธิพลมาจากเรื่องก่อนใช่ไหมล่ะ อย่าง Your Name เนี่ย เป็นเพราะคุณมาโคโตะเขาปล่อย Your Name มาก่อน ทำให้หลายๆคนก็ติดใจอยากจะติดตามเรื่องที่สองที่เขาปล่อยออกมา ก็คือเรื่องนี้ ถ้าเทนกิโนโกะคลอดมาก่อนคิมิโนะนาวะเนี่ย คนจะไปดูเรื่องนี้กันเยอะขนาดนี้ไหมครับ ไม่ ไม่แน่นอน ไม่แน่นอน แต่หลังจากนั้นผ่านไปประมาณหนึ่งวัน เมื่อผมได้เริ่มคิดและตกตะกอนได้ ผมกลับรู้สึกโกรธนะฮะ เวลาเห็นใครรีวิวหรือว่าโพสต์กระทู้ต่างๆนานา ประมาณว่าเทนกิโนโกะไม่สุดเท่าคิมิโนะนาวะ นี่มันทำให้ผมโกรธมากเลยนะเว้ย เพราะอะไร เพราะเทนกิโนโกะ ไม่ใช่ Your Name สอง ฮะ คืออย่าเอาสองเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกันครับ มันแยกออกจากกันอย่างชัดเจนนะ แนวก็ไม่เหมือนกันแล้ว นี่มาดูดิ ในในใน My Anime List เนี่ย เห็นไหม Your Name แนว School เทนกิโนโกะ Weathering with You แนว Slice of Life โห นี่ไง ไม่เหมือนกันแล้ว อย่าเอามาเทียบกันอีกพวกคุณโห ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ฮะ เรื่องนี้ไม่ได้เลย ผมขอร้อง ผมขอร้อง อย่าเอามาเทียบกัน ในรอบที่แล้วเนี่ย โอเค คุณมาโคโตะชินไคอาจจะทำให้เรารู้สึกบันเทิง ว้าว ปลาบปลื้ม ต่างๆ นานา ไปกับ Your Name แต่พอในรอบนี้ใน สองพันสิบเก้า เนี่ย ผมคิดว่า คุณชินไคเนี่ยต้องการจะนำเสนอความรักอีกแง่มุมหนึ่ง ที่มีความนุ่มลึก ลึกซึ้งมากกว่านั้นให้กับคุณผู้ชม นี่ไม่ใช่ Your Name สอง ฮะ นี่มันแยกมาจาก Your Name เลย นี่เป็นตัวของตัวเองมากกับ Tenki no Ko เรื่องนี้มีความเป็น Slice of Life สูงมาก สูงกว่า Your Name อีก Your Name Your Name ไม่ slice จ๋าขนาดนี้เนี่ยคือด้วยความมันเป็นแนวชีวิตเนี่ยพอคนดูดูไปก็ไม่แปลกครับที่คนอาจจะรู้สึก เบื่อเบื่อง่วงๆบ้างสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ประสบพบเจอกับแนวนี้บ่อยๆและอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังก็คือความคาดหวังที่คุณคิดว่าจะต้องได้รับความ รู้สึกแบบเดียวกับ Your Name เมื่อคุณมาดู Weathering with You เออ กูเรียกทั้งสามชื่อเนี่ยไอสัตว์ชื่อไทยชื่ออังกฤษชื่อญี่ปุ่นเมื่อเราได้ตัดความคาดหวังออกไปครับแล้วลองมานั่งคิดๆดูเทนกิโนโกะพยายามจะบอกอะไรกับเราบ้างหลังจากที่ผมได้นั่งตกตะกอนประมาณสิบห้าชั่วโมงหลังจากดู ภาพยนตร์ไปผมก็ตระหนักได้ว่าเออเรื่องนี้เนี่ยมันก็ มันก็มีข้อคิดนะและคติสอนใจที่ทำให้เราพอได้อ่าซาบซึ้งได้ประทับใจอยู่บ้างมันสื่อออกมาได้อย่างชัดเจนนะ ชัดเจนมากว่าเรื่องนี้พยายามจะบอกอะไรตามที่เพลงประกอบภาพยนตร์ที่แรดวิมปล่อยออกมาเลยฮะว่าความรักเนี่ยมันสามารถทำให้คนคนหนึ่งทำอะไรได้บ้างเออนี่นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องการจะสื่อกับเราและคุณมาโคโตะก็อยากนำเสนอความนุ่มลึกนี้ให้กับแฟนๆของเขาได้ดูไม่ใช่ว่าอะไรอ่ะจะให้คุณมาโคโตะ ทำ ทำ Your Name สิบเรื่องเลยเหรอฮะ <laughs> การดึงอารมณ์ครับเรื่องนี้ผมก็คิดว่าการดึงอารมณ์ก็ทำได้ดีนะ แต่ดีในที่นี้คือเกือบจะลงไปสู่ระดับปานกลางอ่ะมันก็ยังพอทำให้ผมน้ำแตกได้ แต่ว่าน้ำแตกแล้วเป็นไงอ่ะ น้ำแตกแต่ว่ายังมีข้างค้างอยู่ข้างในฮะที่ยังออกมาไม่หมด นะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึก ตอนที่ได้เห็นฉากดึงอารมณ์ต่างๆของเรื่องนี้ความไม่ make sense อันนี้ผมขอบอกว่าผมสังเกตเห็นพอสมควรเลยนะกับความไม่สมเหตุสมผลของเรื่องเนี่ย คือเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วเดินทางไปสู่กับอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งพอมาถึงเหตุการณ์ที่สองเนี่ยบางครั้งมันก็ทำให้ผมเกิดความคิดประมาณว่าแบบ เออทำไมตอนเหตุการณ์แรกมึงไม่ทำแบบนี้ซะก่อนวะอะไรประมาณนี้เนี่ยและการกระทำบางอย่างของตัวละครที่ทำให้เกิดปัญหาของเรื่องเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ make sense ฮะว่าทำไมตัวละครต้องทำแบบนั้นด้วยเรื่องนี้ค่อนข้างจะไปเรื่อยๆนะค่อนข้างเงียบกันเลยทีเดียวอย่างที่บอกมันเป็น Slice of Life ฮะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคนที่ยังเก็บแต้มกับแนวนี้ไม่ได้เยอะมากเนี่ย ก็อาจจะหลับได้ผมว่านะก็อาจจะหลับได้เนื้อเรื่องก็คาดเดาง่ายคาดเดาง่ายมาก คาดเดาง่ายจนแทบไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นอีกทั้งยังความสะดวกสบายของตัวเรื่อง เรื่องนี้หลายๆอย่างเกิดขึ้นง่ายมากอะ ง่ายจนตลกอะ แบบ ง่ายจน ผมขำอะ
You fucking with me, right?
ง่ายจนตลกเลยอะตอนที่ผมเห็นอะแบบอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้า เออ อะไรที่มันดูเป็นไปไม่ได้ เราก็รู้อยู่แล้วว่าอีกเดี๋ยวมันก็ต้องมีพลัง supernatural มารองรับมา support เฮ้ย อันนี้ตัวละครมันจะแก้ปัญหายังไงวะ อ๋อ supernatural ไง เหตุการณ์นี้นี้มันดูเป็นไปไม่ได้อ่ะ อ่ะ ก็ supernatural จะสร้าง possibility ให้เอง และอีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกเอ่อหงุดหงิดใจนะ คือในเรื่องบางอย่างของตัวละครที่ตัวหนังไม่ได้เล่าออกมา แต่มันเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้ไง มันเป็นเหตุการณ์ใหญ่มากๆเว้ย ที่ทำให้ตัวละครเด็กแบบในเรื่องเนี่ยก่อเรื่องใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ย คือมันเกิดอะไรขึ้นฮะ คือมันเกิดอะไรขึ้นในเบื้องหลังของเขาที่ทำให้เขาที่ทำให้พวกเขาต้องกระทำการอย่างนี้ นี่เป็นสิ่งที่ผมสงสัยมาตลอดตั้งแต่หนังยังไม่เข้าฉายนะ แต่พอหนังฉายจบมันก็ไม่บอกผมอะอันนี้เป็นจุดที่ผมหักคะแนนเยอะมากนะ เอาล่ะมาถึงความสุขที่ได้รับจากการชมภาพยนตร์เรื่องเทนกิโนโกะนะฮะขณะที่ผมดูเนี่ย ผมคิดว่าความสุขที่ผมได้รับ ผมให้ไป แปด หน่วย เอาไป แปด หน่วยเลย ส่วนคะแนนจริงจังดูเมะเนี่ย ว่าเมะมันสมบูรณ์แค่ไหนเนี่ย เอาไปผมหักจนเหลือ เจ็ด หน่วยพอสำหรับเทนกิโนโกะระดับการแนะนำให้ดู อืม คือถ้ามีคนมาขอให้คุณแนะนำเรื่องนี้เนี่ย คุณจะแนะนำเขายังไงสำหรับผม ผมขอให้ ผมขอให้คำตอบด้วยประโยคที่ว่า ถ้าอยากจะดู Message of Life นุ่มลึกนุ่มลึก ดูเรื่องนี้ก็ได้ เรื่องอื่นก็ได้ อยากดูบันเทิงไปดูหลับตาฝันถึงชื่อเธอฮะ อยากดูอะไรที่มันนุ่มลึก มาดูฤดูฝันฉันมีเธอฮะ ผมไม่ได้อวยเรื่องนี้นะ และผมก็ไม่ได้อวยคิมิโนะนาวะด้วย ผมอยากจะด่าเรื่องนี้ แต่มันก็มีส่วนดี เพราะที่จะลบล้างและทำให้ผมอึดอัดอยู่ในใจ